100%เลยอ่ะก็ถือหุ้นเกินครึ่งอ่ะ
คือหลังจากที่ปตท.ถูก
เออ
เขาเรียกแปรรูป
เออสมัยป๋าใช่ไหมโชติช่วงชัชวาลหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ๋อทักษิณเหรอเออทักษิณใช่ใช่
ครับ ถูกแปรรูปไปเนี่ย
เข้าตลาดหลักทรัพย์
เราก็รู้อยู่แล้วว่าการซื้อหุ้นตอนนั้นน่ะมันหมดภายใน1
เออ
นาที
เออ
ซึ่งแสดงว่ามันมีการล็อกกันไว้หมดแล้ว
ใช่
นะครับ
อืม
คราวนี้เนี่ย เราเนี่ยใช้น้ำมันแพงขนาดนี้เนี่ยมันทำให้ต้นทุนการผลิตเราแพงมาก
อืม อืม
ซึ่งผมอาจจะต้องทบทวนในเรื่องพลังงาน
อืม อืม
เราอาจจะเปิดเข้าพลังงานเสรีพี่ปัน
อืม
คือปตท.เราไม่ไปยุ่งกับเขาอ่ะเขาก็เป็นหน่วยงานที่เขาต้องขายตาม
อืม
ที่เขากำหนดราคา
อืม
แต่ว่าถ้าเรานำน้ำมันเข้ามาในราคาถูกได้เรามีปั๊มอีกต้องหลายปั๊มหลายยี่ห้อที่เขาอาจจะเข้ามาร่วมโครงการกับเราถูกไหมครับ
อืม อืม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  เออนี่ดีนะเพราะว่าตอนนี้โรงกลั่นทั้งหมดเนี่ย มันเป็นของปตทไปหมดแล้วบางจากอะไรสาขาปตทเท่านั้นเลยอยู่ในมือเขาหมดแล้วแล้วน้ำมันแพงกว่ามาเล2
ครับ ครับ
เท่าตัว
ครับ
เออถ้าท่านพลเอกรังสีแก้ได้เนี่ยคนอยากมาลงทุนเยอะเลยนะ
ก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวต้องมาคุยกันฮะเพราะว่า
เออ อ่า
เราจะไม่ไปยุ่งกับปตท.หรอกเพราะว่าการซื้อหุ้นคืนก็คงลำบากเพราะมันใช้เงินเยอะมาก
อืม โอ้โห ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดนำเข้าเสรีน้ำมัน
เออ
โดยอันเนี้ยมันอาจจะตั้งเป็นองค์กรเชื้อเพลิงอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องมาศึกษากฎหมายแต่ผมดูแล้วพอมีแนวทางเพราะว่าน้ำมันจากประเทศอิหร่านจากรัสเซียเนี่ยราคาถูก
อืม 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 เออถูกกันเยอะเลย
ครับเพราะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเขาก็ยินดีที่จะขายให้เรา
อืม
ก็ถ้าเราเอามาขายเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นการที่จะไป ลดอะไรกับปตท.ก็ปตท.ก็ขายราคานี้ไปเราก็นำเข้ามาเพื่อเป็นสวัสดิการ
อืมอืม อืม
ให้กับประชาชนใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็ขายราคาหนึ่งได้เพราะมันเป็นตลาดเสรีพี่รอบเนี่ย
อืม อืม อืมอืม โอ้โหนี่เขาบอกเอาอย่างนี้เลยได้ไหม ไหนๆก็ปตทก็ด้านมาเยอะแล้ว แต่ในฐานะรัฐบาลถือหุ้นใหญ่เกิน50%อ่ะรวมๆหมดแล้วเกิน50%อ่ะงดปันผลสัก5 ปีไหมหุ้นแม่งตกเองเลยงดปันผล5 ปีเลยที่เหลือส่งรัฐบาลหมดเลยเออส่งกลับรัฐบาลหมดอย่างนี้เอาไหมกล้าทำไหม
คือเอาแบบนี้ครับทั้งหมดเนี่ย
เออ เออ
ถึงเวลาแล้วเนี่ย
อ่า
ถ้าได้บริหารเนี่ยขอดูแง่กฎหมาย
อืม
เพราะมันจะกระทบกระเทือนตลาดหุ้น
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นหุ้นบลูชิพด้วย
เออขาใหญ่ใช่ไหม
นะครับเพราะเดี๋ยว SET Index มันร่วงขึ้นมายุ่งเลย
<laughs>
นะคือเอาแบบนี้
เออ
ผมเนี่ยคิดมาหลายหลายแง่เหมือนกันเรื่องพลังงานเนี่ยแต่ว่ามันก็มีฮะ
เออ อืม อืม
แต่ประเด็นคือ ไอ้คนที่มันถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ระดับธรรมดาของประเทศ
เออ
นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้มันจะทำให้ รัฐบาลกล้าตัดสินใจอีกหลายเรื่อง
เออ
นะครับ
พอเปิดมาเนี่ยของขึ้นหมดอะคนประเทศไทยของขึ้นหมดอะร้านกาแฟ
มันก็มีฮะมันก็มีทั้งนอมินีมีทั้งอะไรที่เราจะต้องมาดูนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่า
ผมมองแล้วว่าการเข้านำเข้าพลังงานแบบเสรีเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้
อืม อืม เออน่าทำนะ
ครับ
น่าทำนะ
มันเป็นไปได้ครับ
อืม เพราะวันนี้ร้านกาแฟในปตทถ้าเอ่ยชื่อคนเป็นเจ้าของแล้วก็ลมแดกเลย
ครับ
ก็ไอคนที่ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนั้น
ครับ
แล้วชาวบ้านอย่างญาติพี่น้องผมญาติพี่น้องรังสีเนี่ยก็ไม่ต้องเกิดเหรอ
ครับ ครับถูกครับ
ใช่ไหมมันต้องมีหาวิธีให้ทำได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่า บ้านเนี่ย ขณะนี้หนี้เสียมันเยอะมากเลยใช่ไหม
หนี้เสียเยอะมากแล้วตอนนี้มันลามไปบ้านไฮเอ็นแล้วไปบ้านระดับ
เออ เออ
40-50 ล้านแล้ว
เออ เออ
ซึ่งเริ่มขาดส่ง
อืม
ตอนนี้คือ ที่ผมทราบมาคือเริ่มเลี้ยงงวด
อืม
คือไม่ให้ขาดส่งเกิน3 เดือนเพราะถ้าขาดส่งเกิน 3 เดือนก็ถือเป็นหนี้เสียจะถูกยึด
อืมอืม อืม
แต่ผมเชื่อว่าถ้าสถานการณ์ ของรายได้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะ ของประชาชนแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเสร็จ
อืม
คือจะเลี้ยงได้ ไม่นาน
อืม เขาถามมาอีกแล้วว่า ไอ้บ้านที่รัฐบาลชุดที่แล้วนะออกมาแล้วเป็นบ้านของประชาชนบ้านไทยอะไรนะ
ครับ
มันมีไม่กี่หน่วยเองแล้ว
บ้านเอื้ออาทรนะ
บ้านอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งสร้างที่
ครับ
ไอ้ตรงรถไฟอ่ะ
ครับ
บอกไม่มีไม่กี่อันเองอ่ะ ถ้ารังสีทำแล้วให้คนได้อยู่เยอะๆเป็นล้านเนี่ยทำได้ไหม
คือทั้งหมดเนี่ยมันทำได้หมดนะพี่บันถ้าเกิดว่าสภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยกลับสู่สภาวะปกติแล้วก็
อ่ะ อืม
มีรายได้ดีขึ้นแต่ถ้าตราบใดที่เรายังประสบวิกฤตแบบนี้
อืม อืม
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน
อืม
แค่หาเงินใช้หนี้นี่ก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
นะครับมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้แต่ว่าถ้าเราตั้งไข่ถูกพี่เราก็จะเดินถูกทางถ้าเราตั้งไข่ผิดเราก็จะเดินสะดุดล้ม
ใช่ เออ เออ อืม
ตอนนี้ปัญหาใหญ่เนี่ยต้องทำใจกันเลยว่าคือหนี้
อืม
เราจะทำไงให้ประชาชนปลดหนี้ได้
เออเนี่ยนะ
ถ้าประชาชนปลดหนี้ได้มีแรงซื้อภาคธุรกิจมันจะฟื้นเมื่อภาคธุรกิจฟื้น รัฐบาลก็จะไม่ต้องทำงบขาดดุลแบบนี้
เออ
มันเป็นลูกโซ่กันหมดพี่ตอนนี้
ใช่เห็นภาพเลยแล้วรัฐบาลออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะแก้หนี้ให้แก้หนี้ให้ห้ามเกินคนละแสนแม่งมีหนี้คนหนึ่งอะเหยียบล้านหมดอะแล้วไม่เกินคนละแสนแล้วมันจะแก้ได้กี่คนวะเนี่ย
ครับ ครับ ก็ถึงผมต้องบอกว่าถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งไข่ได้นะโครงการนี้ไปได้
เออ อืม
เดินได้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าไอการที่จะมาช่วยภาคประชาชนที่เป็นหนี้เนี่ยมันมีวิธีพี่บัง
อืม ไปได้มีความหวังนะอย่างน้อยก็มีความหวังแล้วรถแบรนด์ไทยเนี่ยโอ้โหคนจนนี่บอกว่าขอกูซื้อสักคันหนึ่งว่าคันหนึ่งแม่งสัก200,000นี่กูสู้เลยล่ะเนี่ย
ครับ ครับ ก็ขนาดมาเลเซียก็ยังมียี่ห้อโปรตอน
โปตอนเนี่ย
ครับทำไมเราจะทำไม่ได้
ก็หน้าช่องมันจอดอยู่คันนะโปตอนเนี่ย
ครับ มันทำได้หมดแต่ครั้นี้ที่ผมบอกอ่ะ
เนี่ย เออ
การคอร์รัปชันเนี่ยเราต้องเอาออกจากสังคมไทยให้ได้
อืมโอ้โหนี่เรื่องนี้สำคัญนะ
นะครับ คือโทษต้องแรงที่ผมบอกแล้วไม่มีการลดโทษคือวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยนะ
อืม
มันไปทั้งระบบ
อืม
แม้ทั้งระบบความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรม
โอ้โหน่ากลัวมาก
นะฮะ
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ก็คือตำรวจเป็นคน รับ สวยเว็บพนันเอง
เออ
ไอ้สแกมเมอร์มันถึงไม่มีใครจับไงพี่บาน
เออ
เนี่ยมันตอนนี้จับไปตรงไหนมันมีแต่เรื่องเละตุ้มเป๊ะหมด
อืม
ผมรู้ว่าไอ้นายกคนที่33เนี่ยสำคัญแล้วถ้า
เออ
ไม่จิตไม่แข็งจริงนะครับแล้วก็ คือไม่มีแผนจริงๆนะโอ้โหแก้ยากพี่บานเพราะมันเน่าทุกระบบเลยตอนนี้
อืมอืม อืม แล้วต้นทางเนี่ยคือตำรวจสำคัญมากเลยพันตำรวจเอกวิรุธอดีตเจเลเนี่ยเขามาบอกเลยเขาบอกว่าเฮ้ยมึงรู้ไหมไปแจ้งความอ่ะมันมีสมุดลงสองเล่มไอ้เล่มที่มารับมันไม่ลงที่แล้วมึงขอให้ชาติหน้าเนี่ยมันถึงจะทำ
ครับใช่ ครับ ครับ
โอ้เนี่ยแล้วดูสิขบวนการยุติธรรมต้นทางเจอตำรวจเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ ก็ถึงบอกว่าโอ้โหมันต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะ
เออ อืม
มันทำอย่างใดหนึ่งก็ไม่ได้นะพี่บาน
อืมนั่นน่ะสิแต่รังสีเป็นดีนะเพราะว่ามาจากโรงเรียนเตรียมทหารตำรวจเขาก็เกรงใจเขาถือว่าพวกเดียวกันอ่ะ
ครับ
เออ
ผมนึกบอกว่าการแก้ไขรอบเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือเรื่องทั้งหมดในประเทศเนี่ย
อืม อืม
ถ้าพี่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากพี่ทำไม่ได้หรอก
ไม่มีทางใช่ใช่
ไม่มีทางเพราะว่าให้พี่เป็นนายกด้วยนะ
ต้องเสียงข้างมาก เออ
ผมถามว่าพี่จะสั่งให้รัฐมนตรีต่างพรรคยังไง
เออ
มันไม่ฟังเราหรอก
ใช่
มันก็ฟังพรรคมัน
เออใช่
นี่